แต่ปุ่มด้านขวามือสุดเป็นปุ่ม speed
ปั่น
สร้างความแรงให้กับเครื่องก็คือ และวิธีการใช้เครื่องที่ถูกต้อง
เทอร์โบ
อย่าลากยาวพังให้ยี่ห้อเป็นแสนก็พังเพราะใช้พังมาหลายเครื่องแล้ว
อยากอยากพัง มันร้อนอืม
ให้ใช้ปุ่มขวา ปุ่มขวานี่มันบังคับเลยว่า พอเราโยกมันจะดีดขึ้นเองโดยอัตโนมัติทุกครั้ง
อืม
นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจะปั่นแช่ ปุ่มแรก ปั่นได้แต่ไม่ควร
ไม่ควร
มันจะพัง เพราะว่าถ้าพังมันคือของเรานะคะ เราจะไม่มีใช้ อ่า แล้วปุ่มนี้คือปุ่มปรับ speed ปุ่มกลาง เบาหรือแรง โดยปกติแล้วเราก็จะใช้ที่แรงสุดเพราะมันจะทำให้น้ำแข็งเราละเอียด
แรง อ่า
และน้ำแข็งที่เหมาะกับการปั่นคือหนึ่งน้ำแข็งโม่สองน้ำแข็งหลอดเล็ก น้ำแข็งหลอดใหญ่ไม่เหมาะ ถ้าก็ถ้าจำเป็นต้องใช้ต้องทุบ
อืม
และห้ามใช้น้ำแข็งที่เกาะกันเป็นก้อน จะทำให้ใบพัดเราหัก
พัง
ถ้าใบพัดหักต้องซื้อใหม่ ซ่อมไม่ได้นะคะ ถ้าโถแตกซื้อเฉพาะโถได้
อันนี้
ด้ามหายซื้อได้ ฝาหายซื้อได้ เครื่องพังซื้อทั้งชุด
ซื้อใหม่
เขาไม่ขายเฉพาะเครื่อง นี่เรื่องจริง อาจารย์เคยทำเนี่ยสงสัยจะต้องไปซื้อใหม่ ที่ว่ามันไม่เข้ากันอ่ะ เขาก็ขาย อันนี้อันเดียวเขาก็ขายนะ อ่า ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ใครใช้เครื่องไม่เป็น ให้ถามอาจารย์ เพราะว่าเวลาที่ได้ของมาใช้แล้วเนี่ย ถือว่าเรารู้แล้วว่าใช้ยังไง มันจะง่ายและของเราจะไม่พัง ครั้งแรกที่เราใช้มันอาจจะมีกลิ่นเหม็นๆ ไม่ต้องตกใจนะ
เหม็น
มันเป็นมันใหม่ของใหม่มันจะมีกลิ่นนิดนึง
อ่า เครื่องมัน
ทีนี้วิธีการเก็บรักษาก็คือ เวลานั้นก็เก็บไว้ให้ดีตามปกติมันมีกล่องให้อยู่แล้วนะคะ อ่าโอเค